สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mir me keb เช่นเคยนะครับผมและอยู่กับผมมิดนะครับผมภายในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนวิธีการ backup ไฟล์เซฟนะครับผมวิธีการที่เราจะสามารถเล่นได้หลายๆเซฟนะครับผมเล่นได้หลายตัวละครนั่นเองนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาคลิปกันเนี่ยผมขอฝากทุกคนกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe เพื่อติดตามผลงานผมไปตลอดด้วยผมหากชื่นชอบผลงานผมนะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอและให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณมากครับ ขั้นตอนแรกนะผมให้เรามาที่หน้าตัวเกมนะแล้วมาที่ฟันเฟืองจัดการและเปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับผมจากนั้นมันจะขึ้นโฟลเดอร์นี้มาแล้วผมให้เรามาที่ Shooter Game แล้วก็ไปที่ Save จากนั้นจะเห็นว่ามี Save Ark Local นะครับผม จะเจอของตัวไฟล์เกมนะผมเป็นไฟล์เซฟต่างๆนะวิธีการ Backup ทำยังไงให้เรากด new folder มาผมสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งมาก่อนนะ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า backup save โอเคตั้งขึ้นมาแล้ว จากนั้นทำไงต่อ ให้เราก๊อปทั้งหมดมานะครับผมก๊อปมาเลย จากนั้นก็นำมาวางที่นี่นะครับผม เมื่อเราย้ายไฟล์เสร็จมาแล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่ตัวเดิมนะครับผมก็ให้แน่ใจนะครับผมว่าเรานั้นก๊อปไฟล์มาหมดแล้วตรวจเช็คดีๆนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการลบไฟล์ตรงนี้ไปเลยลบออกไปเลยการ delete ไปเลยนะครับผม จากนั้นเราลองกลับไปดูที่ตัวเกมดูนะฮะเมื่อเราเข้าตัวเกมมาแล้วเนี่ยเราก็ลองมาเช็คดูนะผมว่าเซฟเราหายไปยัง อ่าเนี้ยผมเซฟผมได้หายไปแล้วนะเซฟที่เล่นมาก็หายหมดเลย เราก็สามารถสร้างตัวละครเพื่อเล่นใหม่ได้เลยผมเวลก็น่าจะเริ่มใหม่นะ แต่ถ้าหากเราอยากจะกลับไปเล่นเซฟเดิมล่ะทำยังไงวิธีการค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับผมให้เรากลับไปที่โฟลเดอร์เดิมเลย เมื่อเรากลับเข้ามาที่โฟลเดอร์เดิมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะทางไหนก็เป็นเซฟนะ แล้วก็ save ARK local backup ไฟล์ที่เราได้ทำการ ทำโฟลเดอร์ไว้นะ ก็กดเข้ามาแล้วผมให้เราทำการ copy นะครับผม copy ทั้งหมดมา Ctrl C Ctrl V ไปเลย แล้วก็นำกลับมาวางที่เดิมนะครับผม และเมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการกดเข้าตัวเกมนะผมเพื่อเช็คว่าเซฟเรามันกลับมาหรือเปล่านะ อ่านะผมเมื่อเราเข้าเกมมาก็มาที่ host และ local นะครับผม อ่านี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเซฟผมเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ เห็นไหม เท่านี้ก็สามารถกลับไปเล่นเซฟเดิมได้นะผมเพียงแค่เราเอาไฟล์ backup เนี่ยเอามาจาก backup แล้วก็มาวางที่เดิมนะผมเซฟก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว อ่ะแต่ถ้าหากว่าเราสร้างเซฟใหม่แล้วเนี่ยเราก็อยากเก็บเซฟใหม่ไว้เหมือนกันแล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาผมแล้วก็เอาไฟล์เซฟใหม่เนี่ยไปใส่ในโฟลเดอร์นะเราก็สามารถสร้างเซฟไปเรื่อยๆเพียงทำวิธีนี้ผม โอเคครับก็เป็นไงบ้างผมก็จบสำหรับคลิปนี้ไปนะครับผมสอนวิธีการ backup ไฟล์ผมเล่นได้หลายเซฟนะฮะผม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแต่ผมจะมาทำตามคลิปนะผมส่วนการเล่นซีรีส์ของ a n o n i k i Reborn เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมเนื่องจากติดเรียนออนไลน์แล้วตอนนี้ก็ใกล้สอบนะครับผมผมต้องทำคะแนนให้ตามเพื่อนเขานะผมเพราะว่าผม ทำไม่ค่อยทันอ่ะนะการบ้านเยอะมากเลยเมื่อไหร่กระทรวงศึกษาจะปรับวิธีการสอนเนี่ยไม่เข้าใจเลย โอเคนะผมบ่นแค่นี้แหละ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ